สิบสองบุตรดรัตนปาริสยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปนิทังนาโนสมังฆาธิตาคาเตนะอิทัมปีปุเทรัตนังปนิทังเอเตนะสะเจนะสุเทโหตุกายังวิรังอามาตังปนิทังเหยาทัชชาสักยามณีสมาหิโตนาเตนะธรรมเนนะสมาธิกินจิอิทัมปีธรรมเนรัตนังปนิทังเอเตนะสัเจะ เอเตนะสัจเจนะสวัสดโหตุย่อมโพธิเสตุปริวันได้ยินสุจิงสมาธิมานันตะกะสมาธิมานันตะดิกัญญามาโหสมาธินาเตนะสมรวิชิตีอทิทัมปธทัมเมรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดโหตุเยบุคราอัตถฐสตังปสัสสทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหโหติเต อักิเนยาสุภตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิทัมปีสังเกตรตดังปานิตังเอเตนะสัสนาสุวทีโฮตุเยสุขายุตตามนัสสะท้าเพนะนิกามิโนโคตมัสสะสาสนามหิเตปันติปต,ตาอม,มาตังวิคันหะรัตธามุธานิพุติงพุชมานาอิทัมปีสังเกตระดังปานิตนังเอเตนะสัจเนะสุวธีโฮตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรันตาจิตตายะติเกภาวัสมิงเตปินาพีคีนาพีชาอวิรุณิชนทานิพันติธีรายาทายัมปะทีโอิทัมปิสังเคระดังปณิดังเอเตนะสจีนะสูทีโวตูสิบสาบทสวดธรรมบทสหัสสวัสอัตตาหาเวชิตังสยโยยาจายังอิตรา ปชาอัตตาธันตสาโอส,สัสนิจังสัญญาตะจารีโนนวะทโวนะขัตโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปาชิตังกะยิราตา,ารูปัสาชันตุโนสิบสีบสบสบส่บสดเกสะอุตตสูรภาสิตะมีทางเตนะภควาตาชาณาตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนณมาปารัมปะ ปารัมมาปารายามาอิติกิรายามาปฏิกะสัมปทานีนามาตกเกเหเหตุมาเนนยาขะเหนามาอาการาปาริวิตกเกเนามาทิฐินิชานกันติยามาภัพพรปติยาภัพพรป,ปะ ตายามาสัมโนโนฆารุยะธาตุมีเหอัตนาวะชาเนยาธาอิเมระมากุสลาอิเมทรมาสาวชายัยเมระมาวิญโยภาราหิตาอิเมระมาสมมาตาสมาธินนาอาหิตายะทุขายาสังวตันติอาธาตุมีเหปะชาเกยยาธา ยะถาตุมเหอัต,ตานาวชาเนยยะาธาอิมีธมรรมกุศลาอิมีธรรมานาวชัยมีธรรมาวินยูปสันธาอิมีธรรมาสมตาสมาธินาหิตายสุขายะสังวตัตติอัฏฐตุมเเหอุปสัมมัชชามิหะรามิหะเลยยะธาติ ยี่สิบเอ็ดเอ่อสิบห้าบทสุขุปนิยสูตรอุปนิยติชีวตัมมาปามปัญญุฉรูปนิตัสสนาสันติตานาเอตังพยังมารณนเปขามโนปุญญานิกายิราธาสุขาวนาหานิอุปนิยติชีวตัมมาปามายังฉรูปนิตัสสนาสันติตานาเตเอตังพยังมารณนเปขามโนโรกรมิสังปะเฉเหสันติเปโขโยทักกายนะสังยมวาจายะ อุทาเตจะเจตสาตังสตสัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวามาโนปะการโรติปุญญธรรมโมหาเราคติธรรมมาาดิงธรรมโมสุจินโนสุขาวะสุขามาวาหาติเอสานิสังโสธรรมีสุจินีนาทุขติงขันสติธรรมมาซาลีสัพเพสังคาราอนิจจติ ยาถาปัญญายปัสติอาถานิพพติทุกเกเอสมะโควิสุทธิยาสัเพสังคาราทุกขาติยาถาปัญญายปัสติอาถานิพพติทุกเกเอสมะโควิสุทธิยาสัเพธรรมานตติยาถาปัญญายปัสติอาถานิพพติทุกเกเอสมะโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนักชาดกอปันนักธานามีเกทุติยังอาหุตักติกาเอตักธัญยะมีชาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปภะตานิวานิจักอารามารุขะเจตยานิมนุษาพยาตชิตาในตังโสนังเคมังในตังสารนมุตตมังในตังสาระ นาธรรมมาสภะทุกขังปามุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคังจกสารังกโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปสัมมาปัญญา,าปัสตสตาาทาิทุกขังโสขะสมุทพาทางทุกขะสาจะอติกมังอริยัญจะอัตังขีกังทุกขูปสัมมาคามินางเอตังโพสานังเกมังเอตัง <c oughs> สารณามุตตังเอตังสารณามะคมัมมะสัพพะทุกขาภมุสติสิบเจ็ดบทสอยพะเทการัตาคาถาอาติตังนานาวาคะเมออยยานาปติง ตังคานาปฏิตังเคอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรรู้หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาเททมปาหีนันตังอปันตันจะอนาตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นรับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตตาตถาวิปัสติอสังเฮรังอสังกุปังตังวิทามีวิทามะ นุโรหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่วันยนเงีไม่กรนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งให้ปลุกปลงเทินอาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะะารณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราสรุปความตายในวันพุ่งนาฮีโนสังพาหารันเตมาหาเสเน,นีนามาัจนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัชระผู้มีเสนายญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทางหลาย เอวังวิหาริมาตาตินอาโหรัตมะพันทิต,ตังตังเวพาเทการโตติสันโตอาจิตคเตมุนิติพาโมนีผู้สงบย่อม่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกตุการกลาง,งวันและการคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนีแลศิษแบทสวดพัน นาหาปัจเจเวคณะปาทาชาลาธรรมโมมหิสรังอ squishy, นะัติ <S <S ตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาสลวงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาสลวงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะงอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาสลวงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีเยหิ มานาเปหินานาวินาภาโวเราสารวินไปต่างต่างคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโมโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของคนตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกิสการิษามีกัลยานังวาปาปังวาตัสทายา ทายาทาภาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญรืยเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทอวแล้วจะต้องรับรับผลกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเว็กปัญจวัคคิตรพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทืน19บทสวดเทวตาอุญโยชนะคาถาบทสงเทวดา ทุขาปตาสนิทุขาพยาปตาจนิโพจนิพยาโสกปปตาจนิโสกาโหตุสพเพปีปานิโนโอเอตาวตาสะอัมเภหิสัพตังบุญยะสัมปะทางสพเพเทเว,วาลโมทันตุสาัพะาสัมปะสิกิษยาทานังทัตันตุสัทายะศีรังลักขันตุสัพทพาภา,าวนาพิราตาโหตุพันสันตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธาบรบรัปตาปเจกายนันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนารัก,กังพันธมิสาภโสยี่สิบบทสวเทวตาปันธิธานาคาถายาเทว,วตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมะชาเนนะพระวันตุตูชิตา โสถิงกาโรเตท,ท้าวิหารมันทะเลเทราจามชานาวกาจะพิขาวโวสารมีกาทานาปฏิปปะสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานาูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอาาโอปะป,ะปาติกายินญ,ญานิกํางธรรมาวรังปฏิชาเต สัพเพปิทุขันสะการตุสังคาราสังขยังชาตุจิตะจิรังสตังธรมโมมัทธะธารา,าจะพุภราสังโฆโฆตุสัม,มฆโฆวะอัธยาจะหิตายะจะอ,อัมเหระขันตุสมัมสัตธรมโมสัพเพปิธรรม,มาจาริโนวติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปเวทิเอง ยี่สิบเอ็ดบุญยะบุญยสิทธานิกัตตสายานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจักากิโนโหตุสันตานันตาปะมานากาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงปูนที่ผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปยาคุนาวันตาสะมายหังมาตาปิตาทโยทิธามิอจะ ยาธิษฐาว่าคือชนเหล่าใดเป็นที่ักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาท,ทินทินทันติโลกัสมิงเ่ภุมิมาจตุโยนิกาและมีเวงกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีปเจกะจตุโอการา มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่สังสารันตาพระวะพระเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาตังเยปัติทานมเมสัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของขพระเร้าแล้วอนุโมทันตุเตชยังขอสัตว์เหล่านั้นจองอนุโมทาทา,ทานเองเถิดเยจีมังนับป่าชานันติก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของขพระร้านี้เทว,วาเตสังนิเวทยยงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินานาบุญญานังเพราะเหตุคืออนโมทนาบุญทั้งหลายอนโมธนาเหตุนาที่กระเจ้าให้แล้วสัพเพสัตาสัทาโหตุขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวรอาเวราสุขาชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเทินเขมามปะทันจะปรบโอตุและจงถึงทางอันกเกษมเทินเอสาสาชิชะตังสุขาขอ,ขอความวันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยหนุภาแห่งสัจจะอธิฐานหนูภาพแห่งความเพียรนี้ส่งแห่งการบูชาพระรัตนตไตยด้วยการสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงมึงเกินมีแก่ข้าพเจ้าขอใหยพลจักทุกไปทางปวงขอข้าพเจ้าเจริญท,ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอยเทพเพรลาทั้งหลายโปรดอนโมธนาในการสวดสัตยายมนลละธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมธนาทานแล้วโปรดอนโมยพรให้แก่ข้าพเจ้าในเกสราจิลังการครอบครัวจิลังการครอบครัวพื่อนสกิสกรครอบครัวสาสตริกครอบครัวเศรษฐีศาสตริกพ่อครัวสมพระเดิมเราวัตถุมงคลพระกิ่งพรดีพี่น้าลอยมูลที่สมเด็จโดยมูลที่สมเด็จพญานาสงวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามถึงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปลี่ยนด้วยนุภาพแห่งพระปฏิได้ทำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอญา